ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านตอนเช้าๆนะคะ อากาศดีๆค่ะ เช้า สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วาเลนไทน์นะคะ อ่า รถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ เราใช้สองเบอร์หลักเบอร์ อ่า ทั้งสองเบอร์นี้นะคะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ หรือติดต่อเฮียแกที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ รถไถรุ่น B คันแรกค่ะ เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกหก ค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถสวยเดิมโรงงานนะคะ อุปกรณ์ตามที่ติดตัวรถเลยค่ะ ตัวรถโครงกันอ้อยแล้วก็มีโรตารี่นะคะ รถปี หกหก สองร้อย สามร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ สวยๆเลย รถกลุ่มนี้เอาไปเข้าตามอ่าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ค่ะ ถัดมาค่ะ คูโบต้า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกเจ็ด ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกเจ็ด นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงการทำงานค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยเดิมทั้งคันเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่ถึงร้อยชั่วโมงนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นางฟ้าที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ถัดมาค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี หกเจ็ด เหมือนกัน สี่ร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สวยเดิมทั้งคันเหมือนกันนะคะ ลงมาอีกที่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกเจ็ด ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกเจ็ด ค่ะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี หกเจ็ด เก้าร้อย ชั่วโมงนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้ไม่มั่นใจปีนะคะ เพราะว่าเอกสารรอ รอเล่มอยู่นะคะ ตัวนี้น่าจะปีหก หกสี่ หกห้า นะคะ ประมาณนี้ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังค่ะ มีการเก็บสีชุดดันดินด้านหน้า แล้วก็เก็บสีเป็นบางส่วน นอกนั้นภายในห้องเครื่องต่างๆก็เป็นสีเดิมค่ะ กระทะล้อหน้าล้อหลังสีเดิม อุปกรณ์มาสองชิ้นหน้าหลังนะคะ ตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว เอส พี ไปใช้งานแล้วนะคะ แอล สี่ศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้าค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้า อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้ปีหก แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ปีหกสี่ค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังยางหน้าใส่ให้ใหม่ นอกนั้นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คานบนนะคะ ปีหกสี่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองชิ้นหน้าหลังสีเดิมสวยๆเลยนะคะ รถบ้านมาสวยๆเลยค่ะ ยางหน้าใส่ให้ใหม่นะคะ ยางหน้าใส่ให้ใหม่ แต่พอดีไหมคะ เอาไปถ่ายรีวิว อ่า ยางใหม่เขาก็เลยไปเปิด เปิดดินเนาะค่ะ ตัวนี้ ประมาณนี้นะคะ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว เอส พี ปีหกสี่ ไปใช้งานสภาพสวยๆเลย ราคาถูกกว่าตัว ดี ที เลยนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้านะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองชิ้นหน้าหลังเก็บสีด้านหน้านอกนั้นสีเดิมค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสามนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสามค่ะ คันล่างนะคะ ตัวนี้ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์ เอส พี คิด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าศูนย์ เอส พี คิด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีเดิมทั้งคันไหมคะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่ค่ะ สี่เจ็ด ดี ที ค่ะ สี่เจ็ด ดี ที ค่ะ สามแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นคันบนนะคะ ตัวนี้รถบ้านมาสวยๆเหมือนกันค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันบนนะคะ สี่เจ็ด ดี ที สี่เจ็ด เอส พี ยางใหม่สี่เส้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่เจ็ด เอส พี ยางใหม่สี่เส้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าสิบ เอส พี ค่ะ ปีหกหกนะคะ สองชิ้นหน้าหลัง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามสิบหก เอส พี สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังค่ะ ข้างหน้าก็เป็น สี่สิบ เอส พี รถตักเกษตรนะคะ ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปีหกหกนะคะ รถตักแม่ค้ามีอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นปีหกหก สวยๆค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถเอาออกไปรีวิวนะคะ ยังไม่ทันได้ล้างเก็บคืนมาไว้เนาะ สวยๆเลย สองร้อยกว่าชั่วโมงเองนะคะ ตัวนี้รถบ้านสวยๆ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส คันนี้ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส คันนี้ปีหกสี่ค่ะ ยางใหม่สี่เส้น เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคัน ยางเดิมเป็นแตกลายงามานะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะ รถใช้งานมาไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นรถสายจอดเนาะ ยางเขาก็เลยแตกลายงา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ค่ะ คลิปนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ราคาดีมากๆ ทุกคันไหมคะ อ่า มีส่งฟรีให้ในระยะ สามร้อย กม.แรกด้วยนะคะ แต่ว่าจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ Ford หกพันหก นะคะ Ford หกพันหก คันนี้ยางหลังใหม่เก็บสีสันเพื่อความสวยงาม หลังคาแม่ค้าก็บิ้วให้ใหม่ อ่า หุ้ม หุ้มมาให้ใหม่นะคะ สองแสนสองหมื่น บาท สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พี ที โอ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พี ที โอ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Ford สี่หกสามศูนย์ สองเพลานะคะ สี่หกสามศูนย์ สองเพลา ตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Ford หกพันหก อ่าตัวนี้หกหกหนึ่งศูนย์มั้ง ตัวนี้อ่า สองแสนบาทนะคะ ตัวนี้สองแสนบาท หรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะฟอร์ดหกพันหก สองแสนบาทค่ะ คันนี้ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง เค อาร์ ที มีอีกคันหนึ่งนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สวยๆเลย เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พี ที โอ ค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านขายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ